สวัสดีครับ ช่อง YouTube ผู้ชายขายเหรียญนะครับ ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ เผยแพร่คลิปนะครับ วันที่ 29 พฤษภาคม 2567 นะครับ มีธนบัตรนะครับ คลิปนี้มีธนบัตรมาให้ชมกันนะครับ ใครที่ต้องการจะสั่งซื้อหรือว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เน้นติดต่อทางไลน์เท่านั้นนะครับ นี่มีไลน์ ID ไว้ให้นะครับ ย้ำนะครับว่าเน้นติดต่อทางไลน์เท่านั้นนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้มีธนบัตรมาแบ่งปันนะครับ เป็นธนบัตร รุ่นเก่านะครับ ธนบัตร โทมัสนะครับ ครบชุดเลยนะครับ เป็นธนบัตร สภาพผ่านการใช้งานนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวลองดูสภาพก่อนนะครับ มีมาทั้งหมด 8 ชุดนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะแบ่งปันได้กี่ชุดนะครับ เพราะว่า มีสั่งจองกันเข้ามาบางส่วนนะครับ แต่ที่แน่ๆเหลือมีอยู่ประมาณ 7 ชุดนะครับ เพราะว่ามีน้องสั่งจองทางหน้าเพจไป 1 ชุดนะครับ มาดูรายละเอียดกันนะครับ เป็นธนบัตรรุ่นเก่านะครับ สภาพผ่านการใช้งานนะครับ ก็ยังโอเคอยู่นะครับ ใส่ซองให้ทุกใบนะครับ ประกอบด้วย 1 ชุดมีธนบัตร 100 บาทนะครับ 100 บาท 1 ใบ 20 บาท 1 ใบนะครับ 10 บาท 1 ใบ 5 บาท 1 ใบ แล้วก็ธนบัตร 1 บาทอีก 1 ใบนะครับ ชุดหนึ่งมี 5 ใบนะครับ ตามที่ผมให้ดูเลยนะครับ 100 บาท 20 บาท 10 บาท 5 บาท 1 บาทนะครับ ชุดละ 800 บาทนะครับ ขายราคาเดิมนะครับ ราคาที่เคยนำมาขายนะครับ ก็ธนบัตรชุดนี้เป็นธนบัตรที่ผมซื้อมาจากพ่อค้าในกลุ่มซื้อขายนะครับ ซื้อมาอีกครั้งหนึ่งก็ราคามาก็คือ ค่อนข้างจะ เกือบเต็มนะครับ แต่ว่านำมาแบ่งปันนะครับ มีกำไรเล็กน้อยในราคาชุดละ 800 บาทนะครับ ขายราคาเดิมนะครับ ชุดละ 800 ค่าส่ง 50 EMS นะครับ จัดส่งเป็น EMS เท่านั้นนะครับ ก็มีอยู่ประมาณ 7 ชุดนะครับ นี่นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ทั้งหมดมันมีได้มา 9 ชุด แล้วก็มีสั่งจองไว้แล้วด้วยนะครับ ใครที่สนใจหรือว่ายังไม่มีนะครับ ใครที่ทักมาเมื่อรอบก่อน แต่ว่าผมไม่ได้ทักแจ้งไปนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย ดูคลิปใหม่แล้วกันนะครับ แล้วก็สั่งจองมาได้นะครับ ของมีจำกัดมีแค่นี้ ใครไม่ทันต้องขออภัยด้วย จะพยายามหาใหม่มาเพิ่มเรื่อยๆนะครับ ก็เน้นติดต่อทางไลน์นะครับ ช่อง YouTube ผู้ชายขายเหรียญนะครับ